สวัสดีครับผมตอนนี้เรากลับมาอยู่กับซีรีส์การใช้ชีวิตใน Coral Island 1 ปีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง part สุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็น part ที่ 4 นะครับ Winter นั่นเอง ไม่ใช่ละ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับ วันแรกของฤดูกาลก็มาถึงแล้วนะครับ เช้าวันนี้เนี่ยผมรีบมาที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อนำปลาที่ตกได้เมื่อคืนนี้เนี่ยมาบริจาคซะให้เรียบร้อยนะครับ เก็บพื้นที่ในกระเป๋า ตอนนี้ก็บริจาคของให้พิพิธภัณฑ์ไปแล้ว 159 ชิ้นนะครับหลังจากนั้นผมก็ตรงมาที่วิหารครับเพื่อมาถวายพานนะครับ ก็จะเป็นแร่ที่แปรรูปแล้วก็สาหร่ายที่แปรรูปเลยนะครับเอามาถวายแล้ววันนี้ครับเป็นวันแรกของฤดูกาลครับผมก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อเตรียมเพาะปลูกนะครับแต่ผมจะยังเพาะปลูกไม่ได้นะครับเพราะว่าบัวรดน้ำเนี่ยยังอัปเกรดเป็นออสเมียมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่เฉยๆนะครับมาดูผลผลิตในฟาร์มของผมกันบ้างครับโอ้โหมีทั้งชีสทั้งน้ำมันเห็ดทัฟเฟิลนะครับผ้าขนแกะนะครับมายองเนส แล้วก็น้ำผึ้งนะครับรวมทั้งผักดองและน้ำผลไม้ด้วย แวะไปเดินเล่นกลางเมืองสักหน่อยครับแล้วก็พบคุณยูริโดยบังเอิญนะครับมอบของขวัญให้คุณยูริเช่นเคยครับเป็นมายองเนสไข่เป็ดนะครับน้องๆของเราก็ยัง happy เช่นเคยนะครับที่ได้ออกมาข้างนอกเรานะครับมาสัมผัสบรรยากาศฤดูหนาวกันนะครับแถมยังออกไข่ให้เยอะอีกด้วยนะครับเอาล่ะถึงเวลาไปปล่อยพวกสัตว์ที่อยู่ในโรงเลี้ยงบ้างแล้วนะแล้วผมก็รีดนมวัวถังใหญ่ระดับเงินได้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็แวะไปที่ร้านของคุณแซมซะหน่อยนะครับเสร็จธุระที่ฟาร์มก็แวะไปดูต้นกล้าซะหน่อยนะครับผมจะเลือกซื้อต้นกล้าที่ปลูกได้ทั้งในฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลินะครับแล้วผมก็กลับมาถวายพานเพิ่มเติมครับในส่วนของ Resources นะครับแล้วก็นำต้นกล้ากลับมาปลูกที่ฟาร์มนะครับเมื่อปลูกเสร็จครับผมยังไม่มีบัวรดน้ำผมก็เลยต้องใช้เจ้านี่นะครับ hydro นั่นเองนะครับมันบอกว่ามีโอกาสที่จะทำให้มีน้ำนะครับในวันต่อมานะครับซึ่งเท่าที่ผมลองมาแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเพราะว่ามันเป็นแค่ระดับหนึ่งนะครับนี่ครับโรยทั่วครับต้นกล้าทุกต้นครับเพราะว่าผมทำ hydro มาเยอะมากครับและช่วงฤดูหนาวนี้เองครับผมก็เปลี่ยนอาชีพจากชาวไร่ชาวสวนนะครับมาเป็น นักขุดแร่นะครับเป็นชาวเหมืองแทนแล้วนะครับตอนนี้วันต่อมาครับก็มาเจอคุณยูริที่กลางเมืองอีกเช่นเคยนะครับคุณยูริกำลังกินกาแฟเลยไม่รู้เบื่อมายองเนสหรือยังนะครับแต่วันนี้เอามายองเนสไข่ไก่มาให้กินนะครับกิจวัตรประจำวันในฤดูหนาวของผมก็จะเป็นการเก็บของป่าจับแมลงนะครับซึ่งเอาจริงๆก็ดูไม่ต่างจากฤดูอื่นเท่าไหร่นะครับแถมหลังจากนั้นยังมาลงเหมืองอีกนะครับวันนี้ครับลูกแพรก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อีกครั้งนึงนะครับน่าเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3แล้วนะครับคุ้มกับที่ลงทุนไปหรือยังนะส่วนหนึ่งผมนำไปแปรรูปนะครับเป็นแยมแล้วก็ทำเป็นน้ำผลไม้นะครับวันนี้ที่รอคอยครับบัวรดน้ำที่อัปเกรดไว้นะครับกลายเป็นออสเมียมแล้วนะครับไม่รอช้าครับส่งขวานให้พาโบอัปเกรดต่อเลยทันทีครับอ๋อแล้วก้อนแรกที่ได้จากเหมืองเมื่อวานครับพอไปพาโบเปิดแล้วก็ได้ black opal มาแล้วนะครับแล้วก็ปลดล็อกพานได้แล้วนะครับแล้วของรางวัลก็คืออย่างแจ่มเลยเป็นไอ้กาน้ำใสๆเนี่ยนะครับเรียกกันง่ายๆว่าเครื่องก๊อปปี้ของนะครับมันสามารถก๊อปปี้ของบางอย่างให้เราได้นะครับมาลองบัวรดน้ำระดับออสเมียมกันดีกว่าครับผมรดได้ทีละ25 ช่องนะครับและเสีย stamina ครั้งละ8นะครับโอ้โหเรียกว่าโคตรดีโคตรคุ้มประหยัด stamina สุดๆช่วงนี้ก็ลงเหมืองแบบ ทำงานแบบร้อนเงินนะครับอยากมีเงินเก็บตอนจบสิ้นปีสัก1 ล้านนะครับผมน่าจะลงเหมืองรัวๆครับช่วงนี้วันต่อมาครับผมก็รีบตรงไปที่ร้านของคุณแซมครับเพื่อไปซื้อเมล็ดชามานะครับเพราะว่าชาเป็นส่วนสำคัญในการถวายพานนะครับต้องเอาไปถวายพานด้วยนะครับยังไงก็ต้องปลูกว่าแล้วกลับมาเคลียร์พื้นที่ครับมาทำงานอดิเรกของเรากันดีกว่าครับงานอดิเรกของผมก็คืองานทำฟาร์มนะครับงานหลักของผมก็คือการขุดเหมืองนั่นเองนะครับ <laughs> เอาล่ะเริ่มหว่านเมล็ดกันเลยครับหว่านเมล็ดครับรัวๆหว่านทั้งเมล็ดดอกฝ้ายแล้วก็หว่านทั้งเมล็ดชาเขียวนะครับหว่านเสร็จก็รดน้ำด้วยบัวรดน้ำออสเมียมของผมครับแหมประหยัด stamina ดีจริงๆเลยนะครับและผมก็มาซื้ออาวุธใหม่นะครับผมขายเจ้าโล่กับไอ้ hammer นั่นทิ้งไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอาวุธที่กากมากมาซื้อดาบดีกว่าครับดาบน่าจะแบบเป็นอะไรที่ดีสุดแล้วว่าแล้วมีของใหม่ก็ต้องลองนะครับมา โอ้โหตีไม่โดนครับตีรวบแรกก็วืดเลยนะครับเอ้ยแต่แบบโจมตีได้ไวขึ้นความแรงก็โอเคนะครับจัดการ monster ได้ไวขึ้นกว่าเจ้าคอนนั่นอีกนะผมว่าชีวิตในฤดูหนาวของผมก็จะเรื่อยเปื่อยสักนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างไร้แก่นสารนะครับบางวันก็คือแค่จับแมลงแล้วก็เก็บของตามชายหาดลงเหมืองแค่นั้นก็คือหมดวันแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมไปเอาของที่อยู่ในกล่องนะครับที่ได้รับมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับมาวางครับเพราะว่ารู้สึกเกะกะในกล่องเหลือเกินนะครับพยายามหาที่วางอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็โอเควางไว้ข้างเตาผิงแล้วกันนะครับรวมถึงโต๊ะด้วยนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวพอเริ่มทำบ้านใหม่ก็น่าจะขายทิ้งนะครับขายทิ้งทั้งหมดวันนี้ครับรีบตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ก่อนเลยนะครับพอรดเสร็จก็จะไปลงเหมืองนะครับอุทิศ stamina ทั้งหมดทั้งวันนี้นะครับให้เหมืองทั้งหมดนะครับตามภาษาคนต้องการเงินครับเช่นเดียวกับวันที่9ครับตอนนี้ผมเป็นนักขุดเหมืองไปแล้วนะครับวันทั้งวันนี่คืออยู่แต่ในเหมืองนะครับเช่นเดียวกันครับในวันที่10ผมก็ยังอยู่ในเหมืองเช่นเคยนะครับยังทำงานในเหมืองเช่นเคยตอนนี้เงิน 480,000 แล้วนะครับหลังจากทำงานเหมืองเสร็จครับวันนี้เนี่ยผมอยากลองตกปลาโดยใช้เหยื่อดูเหมือนกันนะครับผมก็เลยจัดการทำเหยื่อขึ้นมาครับและในคืนนั้นครับก็มีการสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแผ่นดินไหวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับงงเช้ามาครับเมื่อคืนรู้สึกว่ามีแรงปะทะแรงมากนะครับมันก็คือดาวเทียมตกนั่นเองนะครับผมก็ลงมือขุดเจ้าเศษซากดาวเทียมทันทีครับมาตกในไร่เราซะด้วยวันนั้นในตอนกลางคืนครับผมได้ลองตกปลาโดยใช้เหยื่อแล้วนะครับซึ่งก็ให้ความรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นความต่างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นแค่เหยื่อระดับหนึ่งนะครับวันหลังจะทำเหยื่อระดับอื่นมานะครับมีเวลาเหลือนะครับมี stamina เหลือผมก็แวะไปที่เหมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับในคืนนั้นยังมีเวลาอีกหลายวันครับในการเก็บเงินวันนี้ครับผมตื่นเช้ามาเพื่อมาตกปลานะครับใกล้ๆกับที่ฟาร์มนั่นแหละครับเพื่อจะได้ปลาที่ยังไม่เคยได้ไปบริจาคที่พิพิธภัณฑ์นะครับตกที่ข้างๆฟาร์มเสร็จก็มาตกในฟาร์มต่อครับวันนี้คือตะเวนแวะตกปลาไปทั่วนะครับตรงไหนมีน้ำก็คือหย่อนเบ็ดทันทีนะครับแม่น้ำกลางเมืองก็ต้องตกเหมือนกันนะครับผมตามที่คิดไว้ครับได้ปลาที่ยังไม่เคยได้มา3ชนิดนะครับตอนนี้นำมาบริจาคครับวันต่อมาครับวันที่13แล้วนะครับวันนี้เนี่ยดอกฝ้ายที่ฟาร์มก็บานจนสามารถเก็บได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ทำการเก็บดอกฝ้ายในฟาร์มทั้งหมดก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปทำอย่างอื่นนะครับและผลไม้ที่ปลูกไว้อย่างอะโวคาโดก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วเช่นกันนะครับรวมทั้งลิ้นจี่ด้วย ในเมื่อทำฟาร์มครับผมอยากทำฟาร์มครบวงจรครับผมก็เลยจะสร้างที่เพาะเห็ดเอาไว้ด้วยนะครับเมื่อเก็บเกี่ยวต้นฝ้ายเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปซื้อเมล็ดฝ้ายมาปลูกทดแทนต่อเลยนะครับพื้นไร่ของผมจะว่างไม่ได้นะครับและนี่ครับเจ้าเครื่องก๊อปปี้ที่ว่าครับเมื่อใส่สาหร่ายเข้าไป5มันจะออกมาอีก5นะครับวันนี้ผมก็เปลี่ยนที่ตกปลาอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเอาขาไปแช่ในน้ำทะเลเลยนะครับในการตกปลาวันที่14ครับวันนี้มีจดหมายมาครับเหมือนจะเป็นจดหมายจากที่ทำงานเก่านะครับถามสารทุกข์สุขดิบนะครับว่าสบายดีหรือเปล่าได้ยินว่าตอนนี้เราเป็นชาวไร่ชาวสวนแล้วนะถ้าคิดถึงงานเก่าเราก็สามารถติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะจะรอหวังว่าคุณจะติดต่อกลับมานะครับจากคุณแลนซ์บีนะครับ <laughs> อย่าหวังเลยว่าผมจะกลับไปทำงานที่นั่นนะเพราะผมมีชีวิตที่นี่ก็สบายดีอยู่แล้วแน่นอนครับผมคงไม่กลับไปทำงานที่นั่นแน่นอนนะอันนี้ดูจากรูปการแล้วเอาละวันนี้เปลี่ยนที่ตกปลาอีกครั้งครับวันนี้มาตกปลาที่คาเฟ่นะครับท่าเรือใกล้ๆคาเฟ่นั่นเองผมได้ปลาแปลกๆมาหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าปลา swordfish เนี่ยนะครับรวมทั้งเจ้าปลาตัวนี้ครับปลาสเตอร์เจียนนั่นเองวันที่15ครับใบชาที่ปลูกไว้สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับงั้นก็แปลว่าผมสามารถนำมันไปถวายพานได้อีก1ชิ้นนะครับวันนี้ผมจะลองทำอาหารดูสักหน่อยนะครับเพราะว่าพานบางอันเนี่ยต้องใช้อาหารถวายนะครับโดยสิ่งที่ผมจะทำก็คือ Sunny Side Up Egg นะครับนี่เป็นการทำอาหาร first time เลยนะครับไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันงงเอ้าแค่กดก็ได้แล้วเหรอง่ายเกินว่าแล้วก็นำของมาถวายพานต่อเลยนะครับใบชาครับที่เราปลูกไว้นี่เหลือดอกไม้อย่างเดียวนะเราดอกไม้มันบานนะครับที่ฟาร์มของเราแล้วก็เอาอาหารมาถวายการทำอาหารขั้นพื้นฐานนะครับเอาไข่ดาวถวายไปผมนึกขึ้นได้ครับวันนี้วันที่15ใช่ไหมผมก็ต้องเอาของขวัญไปให้คุณยูริซะหน่อยครับโดยกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่คลินิกเลยนะครับไปหาคุณยูริที่ทำงานเลยผมก็รีบตรงไปที่คลินิกเลยนะครับแต่พอผมมาถึงคลินิกครับผมก็พบกับหมอชาวกำลังคุยกับคุณซันนี่อยู่นะครับเราไม่ได้เพิ่งทำอย่างนั้นไปเมื่อปีที่แล้วเหรอใช่ครับแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องตรวจเลือดทุกปีมันจะทำให้เราเห็นภาพรวมของสุขภาพของคุณอย่ากังวลไปเลยครับกำลังคุยกันเรื่องสุขภาพนะครับเฮ้ยไม่เอาไอ้ข้าวหมูกรอบไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหมเนี่ย จะเดินเข้าไปเพื่อโอ้โห เดินเข้าไปฟังระยะประชิดครับมันตื่นเต้นตอนรอผลน่ะฉันไม่ชอบมันเลยจริงๆใช่ผมเห็นด้วยมันนั่งวนแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึงสุขภาพของเรามันก็ควรทำทุกปีถูกแล้วตามที่ข้าวหมูกรอบพูดการรอผลอาจจะทำให้อึดอัดมันน่ากลัวถ้าเกิดออกมาเป็นผลไม่ดีแต่คุณเป็นคนที่มีสุขภาพดีคุณซันนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นการเกลี้ยกล่อมให้คุณซันนี่นะครับยอมตรวจสุขภาพในการเจาะเลือดนั่นเองนะครับคุยกันยืดยาวครับแต่ข้าวหมูกรอบนี่ก็เข้าไปช่วยเกลี้ยกล่อมของเขาด้วยนะโอ้โหอ้าวเฮ้ย cutscene ซ้อนกัน2อันเลยเหรอเฮ้ยนายทำอะไรอะมันไม่มีจริงๆนะคืออะไรโอ้ลูกฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจทำปากกาของคุณหายเฮ้ยไอ้ลูกนี่มาจีบยูริเหรอไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ต้องกังวลไปเป็นแค่ปากกานะไม่ต้องกังวลกระวายนะโอเคไหมมามุกปากกาหายอย่างนั้นเหรอแต่มันราคาแพงนี่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ฉันหมายถึงมันจะไม่เป็นยังไงได้ยังไง เหมือนจะแบบให้คุณยูริทำปากกาหายแล้วแบบเหมือนติดหนี้บุญคุณเงี้ยหรอทำไมคุณต้องการปากกาทองมากขนาดนั้นล่ะเนี่ย ไปมันจะชวนคุณยูริไปกินข้าวกินอะไรอย่างงี้เปล่า เป็นการไถ่โทษที่ปากกาหาย ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมัน พวกเรามีมันมากมาย เดี๋ยวก่อนนะเราเดินเข้าไปถึงห้องข้างในแล้วนี่เดินกลับเข้าประตูมาอีกรอบนะเนี่ย ไงข้าวหมูกรอบเป็นยังไงบ้าง เป็นไงทักทายด้วยเสียงสดใส เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามายุ่งอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ขอโทษที่ขัดจังหวะอะไรอย่างงี้ คุณได้คืนปากกาของยูริกลับไปให้เธอ เฮ้ยเอาว่ะ เดินเข้ามาอย่างนี้เลย เฮ้ยตกใจดิแล้วเราไปหาเจอจากไหนวะเนี่ย โอ้นายหาปากกาฉันเจอ เออฉันหมายถึงปากกาของลุกน่ะ เออ นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยงงไปหมดละ สรุปว่าปากกาของลุกหายหรือปากกาของยูริหายวะเนี่ย ยังมีหน้ามาหัวเราะอีก ได้โอเค คุณเก็บไว้เถอะ จริงเหรอ อะไรวะ ไอ้ลุกนี่คือจีบยูริแน่นอนศัตรูหัวใจวะยังไงซะฉันก็กำลังจะไปแล้ว ถ้าพวกคุณขอโทษฉันสักหน่อย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษละกัน ยินดีที่ได้เจอนะ ข้าวหมูกรอบ แน่มองด้วยสายตาแบบไลตาลุกนี่ก็เดินออกไปครับ แน่ๆมาจีบคุณยูริแน่ๆอันนี้ ไม่อยากรู้นะว่าลุกขายปากกาด้วย ไม่เขาไม่ได้ขาย ฉันไปเยี่ยมบ้านของเขาก่อนที่มาเจอนายน่ะ แล้วก็ลืมหยิบปากกาติดมือกลับมา อันนี้ก็คือแอบจิกปากกาเขาติดมือมา หลังจากนั้นฉันก็สัญญากับชาวว่าจะทำทุกอย่างให้เสร็จ ฉันไม่มีเวลาที่จะกลับบ้าน ก็เลยแบบเหมือนไม่ได้เอาปากกาคืนใช่ไหมโอเค อันนี้ผมก็เริ่มแปลมั่วนะครับ <laughs> ยังไงก็เถอะนายช่วยฉันไว้ ขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับการหาสิ่งนี้เจอข้าวหมูกรอบ เฮ้ยเอาว่าทำคะแนน หลังจาก cutscene มหาโหดครับผมก็นำแยมมาให้คุณยูริครับเรียบร้อย แวะดู ranking เมืองสักนิดหนึ่งนะครับ ผมกะว่าจะเอาให้ได้สัก rank B นะครับ ไม่รู้ว่าจะทันสิ้นปีหรือเปล่านะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดไว้ว่าจะเอา rank B นะ คิดไปคิดมาก็ซะหน่อยนะครับ เนื่องจากวันนี้ครับพลังเหลือมากๆครับ ผมก็เลยมาขุดชายหาดซะเลยนะครับ เป็นการเผาผลาญพลังเผาผลาญ stamina นะครับ แล้วก็หาของไปด้วยในตัวนะครับ เพราะว่าการขุดชายหาดเนี่ยได้ทั้งกล่องสมบัติแล้วก็ได้ทั้งฟอสซิลนะครับ วันที่ 16 ครับ ดอก snowdrop ที่ปลูกไว้นะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพอเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยก็ต้องนำไปถวายพานต่อนะครับ นี่ครับรีบตรงมาถวายพานครับ เครื่องเซ่นฤดูหนาว ซึ่งของรางวัลก็คือเมล็ดชานะครับ ในเมื่อชาเขียวผมมีเยอะมากนะครับ ผมก็จะนำชาเขียวเนี่ยไปทำน้ำชานะครับ นี่เหมาะแก่คนชอบกินชาเขียวแบบผม ชีวิตจริงก็กินชาเขียวยันเข้ามาในเกมก็ยังกินชาเขียวนะครับ และนี่ครับหลังจากที่ผมไปขุดฟอสซิลที่ชายหาดมาเมื่อวานนะครับ ก็นำฟอสซิลมาวิจัยนะครับ เพื่อกระเทาะเปลือกออกมาเป็นฟอสซิลของจริงนะครับ ได้มาตก 20 อันเลยนะครับผม เยอะมาก เมื่อผมวิจัยฟอสซิลเสร็จครับ ก็ต้องมาที่พิพิธภัณฑ์ทันทีครับ เป็นเวลาแห่งการบริจาคครับ บริจาคฟอสซิลครับรัวๆครับ การบริจาคของผมตอนนี้ก็ 192 นะครับ ส่วนฟอสซิลหรือของศิลปะวัตถุโบราณที่ซ้ำเนี่ยนะครับ ผมจะเอามาอัปเกรด enchant นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ได้ระดับสีม่วงนะครับ แต่ตอนนี้คือยังเป็นแบบ ระดับ 1 ระดับ 2 อยู่เลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีกิจวัตรประจำวันใหม่แล้วนะครับทุกคืนผมต้องมาขุดชายหาดนะครับเพื่อหาฟอสซิลกับ กล่องนะครับเพื่อไปเปิดนะครับเมื่อวานนี้ครับผมได้ถวายพานและได้เคลียร์พานใหญ่นะครับรากฐานของการเก็บเกี่ยวนะครับและแล้วครับปลดล็อกเรือนกระจกได้สักทียูฮู ไหนครับเรือนกระจกขอแวะเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับอ๋อหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองอันนี้ก็คือเอาไว้ตักน้ำนะน้ำตก ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็เอาไว้ปลูกพืชปลูกผักนะครับซึ่งพอเราพรวนดินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะปลูกผักได้นะครับเหมือนพื้นที่ข้างนอกเลยเป๊ะๆวันที่18นะครับวันนี้เนี่ยต้นสละของผมก็ออกลูกแล้วนะครับแต่ก็สงสัยนะครับว่าสละปกติมันออกลูกในฤดูหนาวเหรอและนี่ก็คือซากฟอสซิลที่ผมไปขุดมาเมื่อคืนนะครับได้เยอะมากครับแล้วก็ซ้ำเยอะมากด้วยเช่นกันนะครับหลังจากนั้นครับผมก็เอาหีบสมบัตินะครับไปเปิดเพิ่มเติมนะครับเพื่อหาสมบัติโบราณนะครับต้องเร่งมือหน่อยนะครับเดี๋ยวเมืองไม่ถึง rank B นะหลังจากเปิดหีบสมบัติแล้วก็กระเทาะฟอสซิลเสร็จนะครับผมก็ต้องไปยังพิพิธภัณฑ์ทันทีนะครับผมเพื่อนำมาบริจาคนะครับแล้วก็ได้เจ้ากล้วยเพิ่ม stamina มาอีกหนึ่งลูกนะครับของดีในตอนดึกของวันนั้นนะครับผมแวะมาตกปลาแถววิหารของเทพธิดานะครับแล้วก็ตกได้เจ้าปลาสเตอร์เจียนนะครับในระดับสีทองมานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รอครับในเช้าวันต่อมาก็คือนำปลาสเตอร์เจียนเนี่ยไปเพาะเลี้ยงในบ่อในทันทีนะครับเลี้ยงแทนเจ้า swordfish ที่เลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้นะครับพูดจริงๆนะครับคือช่วงฤดูหนาวนี่ก็คือเลื่อยเปื่อยมากเลยครับชีวิตที่เกาะ Coral Island ช่วงฤดูหนาวนี่คือไม่มีอะไรทำเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า patch มันยังแบบไม่เต็มที่นะครับฤดูหนาวมันก็เลยดูแบบจืดจางไปนิดหนึ่งนะครับนอกจากเก็บของป่าและวิ่งจับแมลงแล้วเนี่ยผมก็พยายามหาอย่างอื่นทำนะครับลงเหมืองก็ลงไปแล้วดำน้ำก็ดำไปแล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มขุดชายหาดแล้วขุดพื้นดินรอบๆเมืองนะครับตอนนี้ก็ไปทางสายนักขุดซะแล้วนะครับแล้วผมก็มีมาวางเครื่องดักจับแมลงไว้ที่ในป่าแล้วนะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะจับได้สักเท่าไหร่นะครับและช่วงนี้ครับผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมจะเอาเงินให้ได้ 1M นะครับผมก็เลยต้องมารีบลงเหมืองเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมก็มาดู ของที่ถวายพานเพิ่มนะครับในเมื่อมีครัวแล้วก็กะว่าจะทำอาหารถวายพานโอ้แล้วนี่สารสกัดสีทองครับจากสาหร่ายได้แล้วนะเดี๋ยวผมต้องเอามาถวายซะหน่อยผมก็ไปเอาเจ้าสารสกัดสีทองจากสาหร่ายทะเลมาแล้วนะครับนี่ถวายเรียบร้อยของรางวัลก็จะเป็นเจ้าสารสกัด สาหร่ายออสเมียมนะครับซึ่งเจ้าสาหร่ายออสเมียมตอนนี้เนี่ยยังหาไม่ได้นะครับเอาละทีนี้ผมจะมาทำอาหารนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำไข่ดาวไปใช่ไหมครับซึ่งมันก็ทำง่ายมากเลยเพราะว่าได้สูตรมาแล้วนะครับซึ่งเมนูที่ผมจะลองทำเนี่ยนั่นก็คือสมูทตี้ปั่นนะครับก็ต้องการผลไม้นะครับ1อันแล้วก็เครื่องปั่นนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยลองทำเช่นเคยนะครับเป็นการทำอาหารแบบไม่มีสูตรครั้งแรกนะครับไหนลองสิครับทำยังไงกด ทำอาหารเอาใส่ลงไปครับ อันนี้คืออะไรปังย่าเหรอปังย่าเรียบร้อยครับไม่เกรดวิ่งช้าขนาดนี้ยังกดไม่ทันอีกไม่เป็นไรครับครั้งแรกมักยากเย็นเสมอมาครับสมูทตี้ปั่นต้องสำเร็จครับวันนี้ดีนะที่สต็อกผลไม้ไว้เยอะครับมาอีกครั้งหนึ่งครับใส่เข้าไปครับกดเฮ้ยคนนี้แถบไปอยู่ไกลๆครับ นี่คราวนี้ทันครับไม่ยากได้สมูทตี้มาก็ไปบูชาก่อนเลยครับเพราะว่าการถวายพานนี้ก็ทำให้แรงเมืองขึ้นเหมือนกันนะมันเป็นการเพิ่มพลังให้เทพธิดาในการรักษาเกาะนี่ข้อมูลแน่นวันต่อมาครับดอกฝ้ายล็อตที่2ของผมก็บานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บดอกฝ้ายทั้งหมดก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นไม่ใช่ปุ๊บ เจอคุณยูริครับต้องมอบของขวัญให้ซะหน่อย แล้วในส่วนของดอกฝ้ายที่ได้มาครับนำไปทอเป็นผ้าฝ้ายด้วยนะครับผมเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับแล้ววันนี้ผมก็มีฟอสซิลมาบริจาคให้พิพิธภัณฑ์อีกแล้วนะครับเรียกว่ารอบนี้เนี่ยได้มาหลายชิ้นเลยนะครับบริจาคให้หมดครับ212 ชิ้นแล้วนะครับตอนนี้มันก็ยังมีพวกศิลปะวัตถุนะครับที่ผมยังไม่ได้เอามาบริจาคให้พิพิธภัณฑ์นะครับน่าจะได้จากกล่องที่แบบต้องไปดำน้ำใต้ทะเลนะครับซึ่งผมไม่ค่อยได้ดำน้ำสักเท่าไหร่เปิดมาดู rank เมืองสักหน่อยครับตอนนี้ก็ใกล้จะเป็น rank B นะครับขาดอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็คือผมจะไม่ปลูกอะไรเพิ่มนะครับเพราะว่าพืชที่ปลูกต่อไปตอนนี้เนี่ยมันจะงอกไม่ทันเก็บนะครับมันจะหมดฤดูกาลซะก่อนช่วงเวลาที่เหลืออีก5วันก็คือเลื่อยเปื่อยนะครับเปื่อยๆเลยนั่นแหละครับจะเป็นช่วงที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากมายนะครับนอกจากเก็บของป่าจับแมลงตกปลาก็ต้องลงเหมืองเนี่ยนะครับปั๊มเงินไปเรื่อยครับแผนของผมในช่วง5วันสุดท้ายนี่ก็คือเป็นการเก็บออสเมียมให้ได้วันสัก100ก้อนนะครับแล้วก็จะมาขุดชายหาดขุดพื้นที่รอบๆเกาะนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็มาดูกับดักที่ผมวางไว้นะครับก็พบว่าจับเจ้า Rove Beetle ได้แล้วนะครับเป็นแมลงที่ผมต้องนำไปถวายพานอีก1ตัวนะครับแล้วผมก็นำมาถวายพานทันทีครับพานแมลงกลางคืนก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับของรางวัลก็จะเป็นก๊อกเจาะยางไม้นะครับนี่ครับพอพานจับแมลงปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ranking เมืองของผมก็ขึ้นไปถึงระดับ B แล้วเรียบร้อยนะครับวู้ฮู้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับตามที่ตั้งใจไว้ที่ไม่ได้ตั้งใจไว้แต่แรกเพิ่งมาตั้งใจแบบตอนเดือนสุดท้ายอะไรอย่างนี้และสิ่งที่ผมหวังไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีเงินครบ 1M นะครับใน 1 ปีนี้นะครับซึ่งเป้าหมายนี้ก็เพิ่งมาตั้งใจตอนเข้าสู่ฤดูหนาวนี้เช่นกันนะครับก็ขาดอีกนิดหน่อยครับถ้าจะลงเหมืองอีก2วันก็น่าจะครบ 1M ได้นะครับและในคืนนั้นครับปรากฏการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในป่านั่นเองเหมือนจะมีทางบางอย่างเปิดออกอีกแล้วนะครับให้ผมสามารถเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิมได้นั่นเองนะครับแต่ทางอะไรจะเปิดก็ช่างมันก่อนครับตอนนี้ผมต้องรีบลงมาเก็บออสเมียมก่อนครับเพราะเงินจะใกล้ถึง 1M แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยผมเก็บออสเมียมแบบจุกๆนะครับจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับซึ่งผมก็เก็บแร่ออสเมียมไปได้ถึง184ก้อนเลยนะครับวันนี้และแล้วเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างของผมก็สำเร็จนะครับด้วยการมีเงิน 1M ก่อนที่จะหมดปีนะครับเป็นการเก็บเงินไว้ก่อนครับเตรียมพร้อมรับ Patch ที่จะเข้ามาใหม่นะครับแล้ววันนี้ครับก็แวะไปหาสาวอีกแล้วนะครับโดยแวะไปหาคุณยูริที่บ้านครับเอาแยมอะโวคาโดไปฝากนะครับพอเป้าหมายหลายๆอย่างสำเร็จครับตอนนี้ก็เหมือนแบบพวกว่างครับผมก็ได้นำของที่เปิดมาได้เนี่ยนะครับมา enchant อุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับอุปกรณ์ทุกอันนะครับต้องมีความสามารถเป็นระดับม่วงทั้งหมดนะครับไม่ได้ลงน้ำมานานครับก็วันนี้ก็แวะมาลงน้ำซะหน่อยครับเพื่อหาเจ้าพวกกองสมบัติที่อยู่ใต้น้ำนะครับซึ่งมันจะ drop พวกศิลปะโบราณเนี่ยที่แตกต่างจากด้านบนนะครับและนี่เลยครับผมที่ดักสัตว์ใต้น้ำนะครับผมจะมาวางดักสัตว์ใต้น้ำกันบ้างนะครับดักแต่แมลงเบื่อแล้วมาดักสัตว์ใต้น้ำบ้างกันดีกว่าคุ้มไหมไม่รู้ครับแต่ขอให้ได้ลองทำครับผมอันนี้ วันที่ 27 แล้วนะครับผมก็บริจาคของพิพิธภัณฑ์ไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมาเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์บ้างดีกว่าครับ มาดูของที่ผมบริจาคไปนะครับ ผลงานของผมทั้งนั้น นี่ฟอสซิลบางอย่างมันก็ยังไม่เต็มนะ ฟอสซิลบางอย่างยังแบบขาดกะโหลกอยู่เลย นี่ครับ สัตว์น้ำก็มีเต็มตู้นะครับมาลงแมลงนะครับที่จับมาไว้ รวมถึงวัตถุโบราณต่างๆนะครับอัญมณี หลังจากนั้นก็ลงไปตรวจกับดักที่ใต้ทะเลสักหน่อยครับว่าได้ผลหรือเปล่า โอ้ได้มา 3 ตัวครับ เป็นแมงกะพรุนนะครับ และนี่คือวันที่ 28 ครับวันสุดท้ายของฤดูหนาวครับ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของปีด้วยนะครับ ในคืนนี้เนี่ยจะมีงานส่งท้ายปีเก่านะครับ ที่เมืองจะจัดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมแวะมาตกปลาแต่เช้าเลยนะครับ ระหว่างรอเวลางานนะครับ กว่างานจะเริ่มเนี่ยก็คือค่ำๆเลยนะครับ ผมก็มาสร้างความเสียหายให้เมืองอีกแล้วนะครับ เป็นการขุดลอกถนนนะครับ เพื่อเป็นการหาฟอสซิลก้อนสีเหลืองอันนี้นะครับ อย่าว่าแต่ลอกถนนเลยครับ ลอกชายหาดก็มานะครับ แล้วอยู่ๆไอ้เจ้าแฮนซัมเนี่ยมันก็เดินมาครับ โอ้โห เดินซัดเซเลยนะครับทำเหมือนเป็นชาวเมืองคนหนึ่งนะครับ เดินเที่ยวไปทั่ว มาดูดมะพร้าวใต้ต้นมะพร้าวซะด้วย แล้วก็มาถึงเวลาเทศกาลนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ New Year Fest นะครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นแบบงานเลี้ยงฉลองนะครับ วันปีใหม่แบบทั่วๆไป โอ้โห โต๊ะอย่างยาว เราสามารถกินอาหารอะไรได้หรือเปล่า ไม่ได้นึกว่าจะมีแบบเป็นอีเวนต์แปลกๆ Lucky Wheel นะเป็นปั่นวงล้อครับ Don't Drop the Balloon กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลืมพูดอันที่หนึ่งไปก็คือดูดอกไม้ไฟนะครับ ดูพลุไหนเล่นอะไรได้บ้าง มาเล่นนี่ก่อนเลยครับ วงล้อพาโชคนะครับ เฮ้ยของรางวัลอย่างเยอะ อะไรบ้างไม่รู้ครับ ไม่ต้องสนใจกดหมุนเลยละกัน อะไรก็ได้ครับ อะไรก็เอาครับผมตอนนี้ มาครับ 500 ได้เงิน 500 ก็โอเคอยู่นะได้เงิน 500 สบายๆ เล่นได้ครั้งเดียวนะ ไอ้ วงล้อพาโชคนี่ อันต่อไปครับ อันที่ 3 ก็คือ Balloon Don't Drop the Balloon ที่เล่นได้อยู่แถวนี้นะ ตามแผนที่แล้วเนี่ย ดูร้านค้าซะหน่อยครับ มีอะไรขาย โอ้ยอาหารล้วนๆโอ้ยมีผัดไทยด้วย โอ้พิซซ่าปลาย่างเหล้าสาเกไวน์องุ่นว่ะ มา Don't Drop the Balloon อย่าทำบอลลูนร่วง มาครับได้เวลาโชว์ความเก่งของมินิเกมของผมแล้วนะครับ เอ้ยมีแข่งเป็นแบบคู่ๆว่ะ ผมเจอคุณแอน คนแรกนะครับ มาเลยคุณแอน ถึงจะเป็นผู้หญิงผมก็ไม่ออมมือให้หรอกนะ มาครับ P1 ลูกโป่ง ตบขึ้นไป เฮ้ยคุณแอนเนี่ยจะมาสู้ข้าวหมูกรอบครับ เฮ้ย P1 นี่ ตบขึ้นไปครับ ลูกนี้ตบไปไกลเราสามารถบังคับทิศทางได้นี่ไหม คุณแอนล่วงแน่นอนนะครับอันนี้2ลูกตรงนี้ครับตบไปทางซ้ายตบไปทางขวาเฮ้ยเด้ง มีเด้งฉากด้วยนะ ไปนู่นเลยไปไกลๆเอ้ยล่วงหนึ่งครับ ไปโน้นขวาไกลๆเลยสุดขอบนู่น เรียบร้อย คุณแอนคุณแพ้แล้วแหละเฮ้ยโหยอุตส่าห์รับได้มีการพุ่งเกิดขึ้น ล่วง2ไป อันนี้ต้องไปนู่นเลยข้างหน้าซ้ายมือสุดขอบจอ อันนี้ไปขวามืออุ้ยทำไมขึ้นบนมือกันวะ ซ้ายมือ เรียบร้อยจบครับราววัน ชนะคุณแอนเข้ามาเจอคุณเบน 3 2 1 มาเริ่ม คุณเบนนี่จะสักแค่ไหนครับเฮ้ยโอ้โหคุณเบนวิ่งได้ว่ะ อันนี้ ดูไม่ธรรมดานู่นเลยครับขวาไกลๆก่อนเปิดด้วยขวาไกลๆเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเราอะดูจากการตีแล้วอะขวาไกลๆอีกที ไอ้ลูกนึงต้องไปซ้ายไกลๆซ้ายไกลๆครับ วิลูกสามมาแล้วว่ะลูกนี้ก็ไปซ้ายไกลๆลูกนี้ไปขวาไกลๆ ไปครับไปซ้าย คุณเบนวิ่งตายเอ้ยโอ้โหมีพุ่งว่ะ มีพุ่งรับได้ด้วย พุ่งรับแบบวอลเลย์บอลเอ้ยสองแล้วอ่ะคุณเบนจบแล้ว จบไปกับคุณแอนอีกหรือเปล่า เฮ้ยยังไม่จบว่ะ ไป จบที่ลูกนี้แหละ ไปซ้ายไกลๆเลย ล่วงแล้วโอ้โหยังทันว่ะ ซ้ายไกลๆหาลูกนู้นอย่างไกลเดี๋ยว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  เฮ้ย ชนะครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับเจอกับสุริยา มาเริ่มกันเลยครับ1สตาร์ทครับ เริ่มจากผมก่อนนะครับได้เปิดเกมก่อนตลอดเลยครับไปซ้ายครับ สุริยาว่าไงสุริยา สุริยาวิ่งไปรับแบบชิวๆครับลูกแรกคงไม่มีใครทำร่วงเนาะ อันนี้ไปทางไหนดี ไปซ้าย ตีอัดฉาก อันนี้ไปขวา เฮีย อันนี้ก็ต้องไปโอ้ยต้องมีการพุ่งรับกันอย่างนี้เลยเหรอไปซ้ายครับอันนี้ก็ไปซ้ายเหมือนกัน เอาโหแบบสามลูกมาอย่างไวไปขวาเอ้ยสุริยาสุริยาสุริยาวิกฤตแล้วเนี่ย ไปซ้ายครับ เอ้ยโอ้โหผิดเหลี่ยมไปขวาไปขวา ไปซ้ายไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปซ้าย <laughs> มัวมากตอนนี้เฮ้ยโอ้เกือบตกเมื่อกี้ เกือบพลาดแล้วไปขวาเฮ้ยสุริยาสองแล้ว โหเราชนะ คอมมันอ่อยให้ไออ่อนให้เราอ่ะ ไม่เอาจริงอ่ะคอมอ่ะ เหมือนแบบเราได้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะแน่นอนถ้าเกิดได้เล่นนะมาดูกันว่าของรางวัลจะเป็นอะไรครับได้ที่หนึ่งของรางวัลก็คือ ไม่มีนะครับ อ๋อบวกเงิน100บัตรซบเอ้ยโทษโทษโทษชนะได้เงิน100นะครับโอ้โหโคตรไม่คุ้มเลยเอาล่ะมาเริ่มอีเวนต์หลักกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือการชมดอกไม้ไฟนะครับในวันปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขนะครับไม่ว่าไปที่ไหนก็มีการเฉลิมฉลองนะครับจุดพลุดอกไม้ไฟนะครับ สวยงามพลุพุ่งขึ้นมาจาก บ่อน้ำพุร้อน <laughs> เอาละครับสำหรับการใช้ชีวิตใน Coral Island 1 ปีนะครับก็มาถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาไว้กลับมาพบกันใหม่ครับเมื่อ patch ใหม่อัปเดตในเดือนสิงหานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ